ภรรยาชลิต-เฟื่องอารมย์ที่ไม่ค่อยออกสื่อหน้าคล้ายนางเอกดัง ดารารุ่นใหญ่อย่างตุ่มชลิต-เฟื่องอารมย์ที่เขานั้นได้หายหน้าหายตาไปจากวงการนานพอสมควรเพราะว่าเจ้าตัวนั้นมุ่งหน้าที่จะทำธุรกิจร้านอาหารของครอบครัวอย่างร้านครัวชลิตรวมถึงรีสอร์ทที่จังหวัดจันทบุรีด้วยจึงทำให้แฟนคลับหลายๆคนนั้นไม่ค่อยเห็นเขา ผ่านหน้าจอโทรทัศน์สักเท่าไหร่ใครๆหลายๆคนคงทราบกันดีว่าชลิตนั้นมีศักดิ์เป็นพี่ชายของชรัสเฟื่องอารมณ์และมีบุตรสาว และบุตรชายอย่างแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์และน็อตวริศเฟื่องอารมณ์ที่ปัจจุบันนั้นทั้งคู่นั้นก็ต่างแยกย้ายไปมีครอบครัว ของตัวเองแล้วโดยแนนปัจจุบันทำงานอยู่เบื้องหลังวงการบันเทิงเธอนั้นได้แต่งงานกับหนุ่มนักธุรกิจปัจจุบันมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนแล้ว ส่วนทางด้านของน็อตก็ได้แต่งงานแล้วเหมือนกันซึ่งภรรยาเป็นถึงแอร์โฮสเตสและตอนนี้ทั้งคู่ก็มีโซ่คล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคน แต่ใครหลายๆคนนั้นก็คงไม่คุ้นหน้าคุ้นตาภรรยาของชลิต-เฟื่องอารมย์สักเท่าไหร่ภรรยาเขานั้นชื่อกุลพรเฟื่องอารมณ์มีศักดิ์ เป็นคุณแม่แท้ๆของแนนและน็อตวันนี้เราจะพาไปทุกคนไปชมภาพกันว่าเธอนั้นจะสวยขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ อีกทั้งพ่อตุ่มเปิดใจหลังผันตัวทำสวนผลไม้ ห้าสิบ ไร่ที่จันทบุรีเผยชอบความสงบอยู่กับธรรมชาติทำให้เกิดสมาธิมีบ้านที่กรุงเทพ และจันทบุรีอาตุ่มอยู่ที่ไหนเป็นหลักอยู่จันทบุรีมากกว่า ซึ่งเราอยู่ที่นี่มาสามสิบปีแล้ว คือเราเป็นคนที่ชอบความสงบนิ่งความเงียบ สงบมันทำให้เกิดสมาธิทำให้ใจเราสงบแล้ว เราก็อยู่กับสิ่งสวยงามอยู่กับธรรมชาติมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากเพราะอยู่กรุงเทพก็มีแต่ความวุ่นวาย เวลาเรามีงานที่กรุงเทพเราก็ขับรถไปมาเองแล้วเมืองจันทบุรีก็โชคดีที่รถบรรทุกมันไม่ค่อยมีอันตรายน้อยแต่กลางคืนเราไม่ขับเราขับกลางวัน สวนผลไม้ของอาตุ่มมีอะไรบ้างเป็นสวนทุเรียน ส่วนมากก็จะเป็นหมอนทองชะนีพวงมณีทุเรียนขึ้นชื่อที่จันทบุรีคือหมอนทอง มีทั้งหมดห้าสิบไร่ถามว่ากระทบไหมบังเอิญราคาดีคือตอนที่เราปลูกใหม่ๆ ทุเรียนกิโลกรัมและ ยี่สิบถึงสามสิบ บริษัทแต่ตอนนี้ราคาหนึ่งร้อย กว่าเกือบจะสองร้อยแล้วส่วนมากคนที่ปลูกมักจะส่งออกคือทางจีน จะมารับซื้อส่วนต้นทุนในการปลูกทุเรียนสูงมากเดือนหนึ่งก็เป็นแสน